พบกันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้เช่นเคยนะคะ นี่เลยวันนี้นะคะเรามีรถเก๋งนะคะ ที่เหมาะสำหรับทุกวัยนะคะ ขับไปทำงานขับไปเรียน เพราะว่ามันเป็นคันเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะคะ จะไปจอดขึ้นห้างอะไรก็ง่ายนะคะ ง่ายต่อการใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาคันนี้นะคะ จะออกเทาเทาอ่อนๆนะคะ คันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะ มันก็จะเป็นขีดตรงๆอย่างนี้นะคะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้ถือว่าสไตล์ทำออกมาคือแบบเรียวดูสวยมากๆเลยนะคะ มีไฟไฟคู่หน้าถือว่าใหญ่มากนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันหน่อย ยางนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ยางขอบ สิบห้า นะคะ ก็พอดีกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ถือว่ากระทัดรัดแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ สีก็สวยด้วยนะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มันจะค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ ด้านข้าง สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังข้างบนก็มีเสาอากาศนะคะ มีไฟท้ายให้เรียบร้อย สวยงาม ด้านหลังคันนี้ถือว่าไม่มีรอยเลยนะคะ ใหม่กริบเลย เรามาดูด้านในกันหน่อยด้านในถือว่ากว้างมากนะคะสำหรับรถคันเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ข้างในก็เดิมๆนะคะ ไม่ชำรุดไม่โทรมนะคะ มีพรมให้เรียบร้อยใหม่กริบเลยนะคะ มาดูอะไรหน่อยนี่เลย อยู่ครบสวยงามเรียบร้อยค่ะคันนี้ ได้ไปอะคุ้มสุดๆเลยนะคันนี้
Wow.
อ่ะเรามาดูด้านในกันหน่อยด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีครีมนะคะ มันทำให้ดูหรูหราขึ้นนะคะ เมื่อตัดกับตัวรถสีเทาเนาะมันจะดูไม่มืดนะคะ มันจะดูสว่างแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันนะคะ ค่ะ เราอยู่ที่ด้านในนะคะ เราก็นั่งกับเบาะนิ่มๆเลยเป็นเบาะผ้านะคะ สีครีมนะคะ นิ่มๆเลยนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีขีดไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะคะ เบาะก็ใหม่มากๆเลยนะคะ เรามาดูตรงคอนโซลหน้าหน่อย ตกแต่งภายในทรง slope ลงมานะคะทำให้ด้านหน้าดูกว้างขึ้นนะคะ เหยียดขา แล้วก็มีที่เก็บของให้กว้างขวางมากนะคะ ด้านหน้า มีที่วางแก้วให้ครบเรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ สวยงามมากคันนี้คอนโซลคอนโซลกลางก็จะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้นะคะ ใส่ ซี ดี ได้ มีแอร์ให้ด้านหน้า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อย เกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายทุกเพศทุกวัยแน่นอน เบรกมือนะคะ ดูที่เก็บของหน่อย ตรงนี้ก็ช่องนี้ก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ ไว้วางทิชชู่อะไรอย่างนี้ได้เนาะ ส่วนไมล์นะคะ คันนี้นะคะ ไมล์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะคะ ไมล์เดิมๆแท้ๆเลยนะคะ กับปี สองพันสิบหก นะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาเดิมๆเลย ยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะคะ สวยงามนะคะ กระทัดรัดพอดีตัวนะคะ ตกแต่งสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูไปนั่งด้านหลังให้ดูกันนะคะ เรามานั่งข้างหลังกันแล้วนะคะ เบาะก็เหมือนเหมือนเดิมเลยเป็นเบาะผ้านะคะ นิ่มมากๆเลยจะบอกให้ข้างหลังนั่งสบายมาก มีสายรัดเอวให้เรียบร้อย มีที่เสียบ ไอโซฟิก นะคะสำหรับที่นั่งเด็กทารกให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ สวยงามมาก ตรงหลังเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มๆเหมือนกันนะคะ ไม่แข็งนะคะ นั่งตรงกลางนะคะ ไม่เจ็บก้นแน่นอน ด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะคะ เหยียดขาได้เยอะ มียางรองให้เรียบร้อยนะคะ ใหม่กิ๊บเลย สวยงามนะคะ ด้านหลังมีที่วางแก้วให้ด้วย สภาพภายในถือว่าใหม่มากแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ เรามาเปิดห้องเครื่องกันเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆ แผ่นกันความร้อนก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ นี่เลยดูฝากระโปรงหน่อยเม็ดอาร์คเดิมๆ กลมๆ มนๆ นะคะ สวยงามนะคะ เรียงกลมๆ นะคะ ไม่มีท่วม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ กับราคาถูกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูราคากันต่อนะ สำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี Gear Auto ปี สองพันสิบหก สีเทาคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็จองถูกอีกต่างหากเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถคันใหม่ๆแบบนี้ไปขับเลย ราคาก็ซึ่งถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องรีบมาจองกันเลยนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ฟรีนำรถไปให้ดูถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ฟรีนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่อีกต่างหากนะคะ ดอกเบี้ยของเราก็ถูกๆเลย เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าถ้าเครดิตดีเนี่ยก็คือฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้นะคะของเรายังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณลูกค้าอีกนะคะ แล้วก็ยังมีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมติดตามช่องทางของเรานะคะได้ที่เพจ Facebook หรือ YouTube นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง Auto เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามีรถคันใหม่ๆมารีวิวอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ